สวัสดีครับ อยู่กับผม Ackerman ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้คะแนนชมรมนะครับ รวมไปถึงการซื้อนะครับ สินค้าที่ต้องใช้คะแนนชมรมในการซื้อด้วยนะครับ ก็มาเริ่มกันที่เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ชมรมนะ โอเคครับ ก็ให้มาที่ป้อนอาหารนะครับผม แล้วก็ มาที่รูปบวกตรงนี้ ครับ ก็ในส่วนแรกนะครับ ผมจะมา บอกก่อนว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยนะครับ จะได้คะแนนชมรมมากน้อยแค่ไหนนะครับ เนื่องจากอาหารแต่ละอย่างนะครับ ก็จะมีการให้คะแนนชมรมที่แตกต่างกัน ซึ่ง ให้มาดูที่เค้กแมวเหมียวก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะกดให้ดู เค้กแมวเหมียวอันนี้นะครับ ก็จะได้จากการใช้โอปอซื้อนะครับ20 โอปอนะครับ ต่อ 1 เค้กแมวเหมียวนะครับ โดยวันหนึ่งเราจะป้อนอาหารเจ้าน้อง Cat Spirit ได้ 10 ครั้งนะครับ ซึ่ง ในส่วนของ เค้กแมวเหมียวเนี่ย ก็จะให้คะแนนชมรมอยู่ที่ 60 นั่นเอง โดย แล้วมันยังไง โอเค เปรียบเทียบนะครับ 60 คะแนนนะครับ เค้กแมวเหมียวกับอาหารโดนัทอกหัก โดนัทอกหักได้ 20 คะแนนนะครับ ก็จะเห็นว่าเค้กแมวเหมียวนะครับ จะให้คะแนนมากกว่าโดนัทอกหักนะครับ อยู่ที่ 3 เท่าเลยได้ครับ แล้วก็ต่อมาเดี๋ยวเราผมจะลองเปิดให้ดูเป็นอาหารที่ระดับน้อยลงมาหน่อย ก็คือเป็นระดับสีฟ้านะครับ แต่ว่าน้องก็ยังชอบอยู่เป็นรูปหัวใจนะครับ จะได้ 18 คะแนนก็จะลดลงมาอีกนะครับผม แล้วก็ถ้าเป็น สูตรปลาซาบะนึ่งนะครับ ก็ลดลงมาอีกนะครับ ก็เป็น 14ลองมาดูอาหารที่น้องไม่ได้ชอบนะครับ ก็คือเป็นอาหารสีทองแต่ว่าน้องไม่ได้ชอบนะ ก็จะเหลือ 12 นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นสีม่วง เหลือ 10 ครับผมก็เพื่อนๆนะครับ ก็จะเห็นว่าปัจจัยนะครับที่ ส่งผลให้คะแนนชมรมจะมากหรือน้อยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่า1เลยนะครับ ก็คือระดับของอาหารนั่นเองครับ หมายความว่าอาหารสีทองก็จะให้คะแนนมากกว่าสีม่วง แล้วก็สีม่วงก็จะมากกว่าสีฟ้า มากกว่าสีเขียวนะครับผม ไล่ลำดับลงไป ปัจจัยที่2ก็คือความชอบของน้องนะครับ ถ้าอาหารไหนนะครับ ที่น้องชอบในวันนั้นนะครับ ก็จะให้คะแนนนะครับที่สูงขึ้น และก็อย่างสุดท้ายนะครับ เค้กแมวเหมียวนะครับ จะให้คะแนนมากที่สุดนะครับ แล้วก็ มากแบบว่ามีนัยสำคัญเลยนะครับผม แต่ว่าก็ต้องแลกกับ โอปอนะครับ ซึ่งถามว่าคุ้มไหม ผมแนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเพื่อนๆนะครับ มีโอปอมากระดับหนึ่งนะครับ แนะนำว่าให้ซื้อมาเลยครับ ผมคิดว่าจะทำให้เพื่อนๆนะครับ ID เติบโตได้อย่างแน่นอนนะครับ เนื่องจาก มันให้ในส่วนของคะแนนชมรมที่ มากกว่าอาหารอย่างอื่น มาดูในส่วนของการใช้คะแนนชมรมนะครับ ก็ไปที่ร้านค้านะครับผม เพื่อนก็เห็นว่ามันก็จะมีขายทั่วไป แพ็กเกจ เงินกองทุน เลเวล2นะครับ ไฟเบอร์เพิ่มดาว แล้วก็เหล็กดีฟาย จุดกลยุทธ์ อาจจะมีการสถานีสนับสนุนที่2อันนี้ก็ไม่ต้องมาสนใจมันมากนะครับพวกนี้ แนะนำว่าให้อยู่แค่ที่สถานีสนับสนุนที่1ก็พอนะครับผมโดย priority สำคัญนะครับอย่างที่ผมบอกไปก็คือจุดกลยุทธ์นั่นเองในร้านค้าชมรมนะครับก็แนะนำว่าให้กดมาให้หมดเลยนะครับอันนี้ผมก็ได้ซื้อไปหมดแล้วนะครับผม แล้วก็หลังจากที่ซื้อนะครับก็มาดูวิธีการใช้กันก็ให้มาที่หน้าโฮมนะครับแล้วก็ไปที่ กลยุทธ์ต่อสู้นะครับผม แล้วก็ไปที่เสริมพลังกลยุทธ์นะ ครับผมก็ ผมในส่วนตัวนะครับแนะนำว่าให้ไปในส่วนของกลยุทธ์ทางเศรษฐกิจก่อนนะครับมันจะเป็นส่วนที่ช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ประหยัดนะครับพลังงานในการใช้ในแต่ละวันทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถหาของได้มากขึ้นนะครับดันพลังตัวละครได้มากขึ้น นะครับผม dungeon EXP นี้ครับก็ ถ้าอัพนะครับก็จะลดพลังงาน ใน dungeon EXP ลงไป 50% เลยนะครับผมอัพเต็มนะ แล้วก็อันนี้ก็สำคัญหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้ก็เพิ่มแค่อัพมาแค่1ก็พอนะครับผมต่อมาก็มาดูที่ dungeon อนุภาคนะครับก็ลดลงมาอีก25นะครับผมแล้วก็ dungeon อนุภาค2ลดลงมาอีก25หมายความว่าอะไรหมายความว่า dungeon อนุภาคผม จากตอนแรกใช้20พลังงาน ก็จะเหลือแค่ใช้10พลังงานนั่นเอง ก็ลดไปได้ครึ่งหนึ่งครับหมายความว่าเพื่อนๆสามารถหาของได้มากกว่าเดิมถึง2เท่าเลยนะครับถ้าอัพเต็ม มาดูที่ dungeon ทิปกัน dungeon ทิปนี้นะครับก็จะลดพลังงานได้เหมือนเช่นกันนะครับอันนี้ผมก็อัพเต็มไปแล้วแต่ว่าในส่วนของ dungeon ชิป2นะครับก็ผมยังอัพไม่เต็มนะครับแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆใช้ทรัพยากรอันไหนเยอะๆนะครับก็แนะนำว่าให้อัพในส่วนนั้นก่อนนะครับผมอาจจะไม่ fix มากแต่ว่า ส่วนที่แนะนำเลยก็จะเป็นจุดใหญ่ๆครับพวกแบบว่า dungeon อนุภาคนะครับผมแล้วก็พวกของศูนย์เสบียงนะครับผมประมาณนี้ในส่วนของ กวาดล้างเนื้อเรื่องหลักนะครับก็อันนี้จะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถหาชิ้นส่วนตัวละครได้ มากกว่าเดิมถึง2ครั้งนะครับผม ก็มีโอกาสทำให้เพื่อนๆนะครับได้เสกตัวละครมากขึ้นก็เพิ่มการเล่นอีก2ครั้งนั่นเอง ประมาณนี้นะครับผมส่วนที่เหลือเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วก็ต่อมานะครับผมจะแถมให้ในส่วนของ เรื่องของการซื้อมัชเมลโล่จากน้องกระต่ายนั่นเองเพื่อนๆบางคนสงสัยนะครับผมก็จะกดเข้ามาให้ดูนั่นเองไปที่แมทเฮเตอร์นะครับ พอกดเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็จะมาอยู่ในคาเฟ่นะทีนี้ตัวละครเราก็จะเดินไปหาครับผมก็ลองกดเข้าไปคุยกับน้องนะครับปุ๊บ เพื่อนๆก็เห็นว่าราคาซื้อนะครับ1มัชเมลโล่นะครับ อยู่ที่88ให้เพื่อนๆจำราคานี้ไว้นะครับ88ที่ ลองออกมาก่อน แล้วก็เข้าไปที่เยี่ยมชมนะครับผมด้านขวาล่างนะ แล้วก็มาลองเปิดดูนะครับว่า เจ้าตัวกระต่ายสีขาวของเพื่อนของเราคนไหนนะครับที่ราคาต่ำที่สุดก็ให้เลื่อนหาเลยนะครับ เห็นว่า90 48 83อันนี้35นี้ราคาถูกนะครับถูกกว่าเราเกินเท่าหนึ่งนะครับผมของเรา88ใช่ไหมอันนี้35บาทเองนะครับผม59เหมือนถูกสุดจะเป็น35บาทนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไปลองซื้อของ35บาท ก็ ให้เราเข้าไปที่เพื่อนคนนี้นะครับ35 บาทกดเข้าไปเยี่ยมชม พอเราเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนนะครับ เดินไปหาน้องกระต่าย นะครับ กดเข้าไปคุยกับน้องนะครับผม ทีนี้เพื่อนก็เห็นว่า น้องขายมาร์ชเมลโล่ในราคา35 บาทนั่นเอง เราก็กดมาให้หมดเลยครับรูดที่สุดเลย35 บาท ซื้อไปเลยครับ ซื้อมาแล้ว โอเค หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆก็ เก็บมาร์ชเมลโล่นี้ไว้นะครับผมแล้วก็รอวันอังคารหรือว่าวันอื่นที่ไม่ใช่วันจันทร์นะครับผม ก็จะมีในส่วนของน้องกระต่ายตัวสีดำนะครับ จะมายืนแทนที่น้องกระต่ายตัวสีขาวที่เพื่อนเห็นบ่อยๆนะครับผมก็ให้เอามาร์ชเมลโล่นี้นะครับ ไปขายให้กับน้องกระต่ายสีดำโดยการเดินไปคุยนั่นเอง เหมือนที่ผมคุยเมื่อกี้ ขายแล้วก็รูดที่สุดเลยนะครับ ก็ จะทำให้ราคาสูงขึ้นนั่นเอง โดยนะครับ เวลาเพื่อนๆจะขายมาร์ชเมลโล่ให้กระต่ายสีดำนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็ให้เลือกไปที่กดไปที่เยี่ยมชมนะครับ แล้วก็หานะครับเพื่อนที่กระต่ายสีดำให้ราคามาร์ชเมลโล่ที่สูงที่สุดนะครับ เนื่องจากอันนี้เป็นราคาขายเนาะที่ยิ่งเราขายสูงเราก็ได้ส่วนต่างเยอะ เราก็ได้กำไรเยอะใช่ไหมครับ ประมาณนี้ ต่อมานะครับ ผมก็จะพามาดูที่ร้านค้าทิพย์นั่นเอง ซึ่งร้านค้าทิพย์นะครับ หลักๆนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ซื้อเป็นดอกไม้แห่งแสงนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ สีม่วงนะครับ แล้วก็สีทองนะครับ3อย่างนี้เท่านั้นนะครับ ผมเป็น priority หลักนะ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ 3 อย่างนี้จะใช้ในการ อัปเกรด costume นะครับทำให้ตัวละครเราดันพลังได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น พลังเป็นทรัพยากรที่สำคัญอย่างหนึ่งเลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้ ครับผมก็ถ้าเพื่อนมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ